เลือกคู่ดูบนเส้นบนฝ่ามือก็ได้นะ สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับวันนี้ก็จะมาในลักษณะของการดูลักษณะเลือกคู่บนฝ่ามือ ตามเส้นลายมือนะครับนิสัยใจคอ ว่าถ้าเจอมือลักษณะแบบนี้นะครับอย่างมือตัวอย่างนี้ นิสัยใจคอจะเป็นยังไง ถ้าคุณไปเจอเนี่ย จะเป็นคู่เป็นแฟนกันได้ไหมนะครับ ดูจากลักษณะมือนะลักษณะของรูปทรงมือแล้วค่อนข้างจะเป็นคนที่มือยาวฝ่ามือยาวนะครับ ดูจากลักษณะเล็บนิ้วดูลักษณะนิ้วเป็นนิ้วค่อนข้างจะเป็นเข้าจัดอยู่ในกลุ่ม ของนิ้วสี่เหลี่ยมนะครับนิ้วยาว ข้อบนเนี่ย ดูจะยาวกว่าเพื่อนนะครับข้อบนที่ยาวเนี่ย มันก็มีความหมายว่า เป็นคนที่ในการลักษณะของการพูดจาการเจรจาเนี่ยชัดเจน ตรงไปตรงมาดีฉะฉานดีนะครับ เมื่อนี้ออกแนวลักษณะมีความเป็นสี่เหลี่ยมเยอะคือทั้งลักษณะรูปทรงของนิ้ว แล้วก็ลักษณะของฝ่ามือจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับ ถ้าคุณเจอมือลักษณะแบบนี้ในผู้ชายที่คุณกำลัง ในผู้ชายที่มาจีบมารักมาชอบคุณนะบอกเลยว่าคุณกำลังเป็นผู้หญิงที่จะโชคดีนะครับ โชคดียังไงเขาจะเอาเงินมาให้ใช้สมบอกโอ้อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตอยู่ตรงนี้มันก็อาจจะมีส่วนนะครับ คือลักษณะมือที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนี่นะครับ ลักษณะมือก็ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆดูหลังมือด้วยหลังมือก็เป็นเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็นมือศิลด้วยอีกต่างหากเนี่ยเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้าผสมนะครับมีความผสมที่นิ้วเป็นธาตุไฟเข้ามาอีกนะครับ หมายความว่ามือลักษณะแบบนี้ด้านนิสัยใจคอจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความเฉลียวฉลาดมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแต่บางครั้งบางทีก็หงุดหงิดได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อมีลักษณะของความเป็นสี่เหลี่ยมหมายถึงว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ผู้ชายแบบนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังเอาการเอางานมีความสุขุมนุ่มลึกนะครับในวิธีคิดหรือแม้แต่บุคลิกจะมีความสุภาพแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับดูกับเส้นสมองที่ค่อนข้างจะดูยาวแล้วก็เส้นชีวิตกับเส้นสมองก็อยู่ติดกันอย่างนี้นะครับทำอะไรก็ย่อมนึกถึง มันรอบคอบนะแต่ว่าจุดนี้ความรอบคอบในบางครั้งบางทีก็คิดเยอะคิดมากอยู่ มีความรอบคอบมีความระวังระแวดระวังตัวสูงนั่นแหละ ก็ดูจากจุดนี้นะครับ ก็คือบริเวณนี้ค่อนข้างจะติดกันมายาว บวกกับเส้นสมองที่ค่อนข้างจะลากยาวเข้ามาอีก การคิดลักษณะผู้ชายแบบนี้จึงไม่ใช่ผู้ชายแบบว่า ชอบใช้กำลังนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พอมาดูที่เส้นหัวใจก็ค่อนข้างยาวเป็นลักษณะที่ว่าทำอะไรแล้วมีอุดมคติในตัวเองนะครับ พอมาดูเล็บดูเล็บดูนิ้วก็นิ้วสี่เหลี่ยมเล็บก็เป็นเล็บสี่เหลี่ยมใบพายผสมแล้วก็เป็นลักษณะยาวๆนี้ มีความเป็นนักบริหารในตัวเองนะครับมือลักษณะแบบนี้จึงค่อนข้างจะเป็นแนวทางลักษณะที่ว่ามีความสุขุมนุ่มลึกไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าหรือคำพูดคำจานะครับ แต่นิสัยส่วนตัวจะมุ่งในลักษณะของความสำเร็จในชีวิตสูงมาก มุ่งในเรื่องอะไรฐานะการงานการสร้าง ความมั่นคงให้กับครอบครัวนะครับการเลือกผู้หญิงก็เหมือนกันคนที่มีเส้นมือที่กว้าง ทำอะไรเลือกอะไรล่ะเขาก็จะเลือกคนที่มีแนวความคิดใกล้เคียงกันกับเขา นะชอบนิสัยการทำมาหากินด้วยกันกับเขาเนี่ยนะ อย่างเนินพฤหัสที่มันค่อนข้างจะดูกว้าง ทั้งมือซ้ายมือขวานี่นะครับกว้างนี่จะให้ยกไปเป็นลักษณะของว่าเป็นคนใจกว้างมีน้ำใจนะงานเพื่อสังคมอันนี้นะหรือการทำงานที่มันเกี่ยวกับคน เยอะๆแบบนี้การเข้าสังคมนี้จะเหมาะนะครับผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ก็เหมือนกันนะก็จะมีแนวลักษณะนิสัยอย่างที่บอกไม่ต้องมีส่วนที่คล้ายๆกัน ชอบการสร้างฐานะชอบในการลักษณะทำมาหากินเป็นผู้หญิง working woman อย่างนี้นะครับ มีความตั้งใจสูงตั้งใจดีเหมือนกันกับเขาที่เนินพฤหัสที่มันดูกว้างเนินอาทิตย์ที่ดูกว้างเนี่ย เสาร์ที่ดูกว้างเนี่ยนะครับเนินต่างๆบนฝ่ามือเนี่ย ได้มาตรฐานและก็เกินมาตรฐานด้วยเหมือนกัน ไอ้เรื่องที่จะมาคิดไอ้ประเภทว่า กินเหล้าเมายาเฮฮาไปวันๆนี่อันนี้ไม่ใช่ผู้ชายในมือคนนี้นะครับสังคมการดื่มมันก็มีบ้างแต่ไม่ใช่แบบลักษณะลุ่มหลงมัวเมา นะ คุณได้ผู้ชายแบบนี้คุณถือว่าคุณโชคดีมาแล้วล่ะนะครับ ทำไมจึงบอกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังเด็ดเดี่ยวนะครับก็คือจุดนี้ นิ้วที่ดูยาวนี่ก็คือการใช้เหตุผล นะครับ ข้อนิ้วที่ดูแข็งแรงนะคือดูแข็งแรงคือความจริงจัง มีเหตุผลนะครับ ส่วนนี้ก็คือการใช้เหตุผลนะการใช้เหตุผลที่อยู่เหนืออารมณ์นะครับ จึงบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนอารมณ์รุนแรง ค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากมันมีอยู่เหมือนกันนะก็คือจุดของเส้นคิดเยอะคิดระแวงคิดรอบคอบมาแหละก็คือจุดนี้จุดที่เส้นหัวใจกับเส้นสมองติดกันเยอะๆนี่แล้วก็เส้นหัวใจที่อ่อนย้อยมาสักนิดนึง แล้วก็เส้นหัวใจที่มีเส้นลากเข้ามาลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีเส้นจากเนินอารมณ์วิ่งมาเชื่อมอีกทีหนึ่งนั่นแหละนะครับก็มีอยู่ และจุดนี้นี่ก็สั้นค่อนข้างจะดูสั้นกว่านิ้วอื่นๆข้อที่3เนี่ยติดที่กับ ฝ่ามือนี่นะครับ ก็ออกแนวลังเลนั่นแหละนะครับก็คือจุดนี้ออกแนวลังเล เสียเปรียบคนนะคนนี้มีลักษณะใจดีบางครั้งก็จะยอมเสียเปรียบ หรือบางทีก็ต้องเสียสละนั่นแหละก็คือจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับที่ดูห่างๆนี้นะครับ ก็ธรรมดาครับคนเราจะเอาเปรียบคนอื่นมากเกินไปก็ไม่ดี นะไอ้ตัวนี้ลักษณะเส้นนี้มันก็เลยลักษณะว่าออกแนวเสียสละเสียเปรียบบ้างนะครับ มือนี้ถ้าถามหาความฉลาดแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับมาเต็มนะมาเต็มเซต จุดดีอย่างมันเป็นตัวส่งเสริมนิสัยใจคอคือเนินศุกร์เนินจันทร์ที่กว้างรับกันนะครับ คือเนินทุกเนินมันสมบูรณ์ ถือว่าสมบูรณ์รับกันดีอยู่อาจจะมีบกพร่องบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนน้อย ทำอะไรเป็นความคาดหวังเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนใจดี มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้ง่ายอย่างนี้ในลักษณะมือแบบนี้นะครับ เส้นต่างๆนี่คือเส้นหัวใจเส้นสมองแหละนะคือผมอ่านรวมๆกันนะครับ คือมือแบบนี้นะไม่ใช่มือคนเจ้าชู้นะ ไม่ใช่คนเจ้าชู้โดยนิสัยโดยสันดานนะครับ คือตอนยังไม่แต่งอาจจะมีบ้างตามลักษณะนิสัยของชายไทยทั่วไปนั่นแหละแต่โดยพื้นรวมแล้วไม่ใช่คนเจ้าชู้อันนี้นะกล้ายืนยันอยู่นะครับโดยลักษณะเส้นมือเนินต่างๆสิ่งที่ผมมองเห็นอยู่นี่แหละนะครับ ถึงบอกว่าถ้าคุณได้ชายพูดแบบนี้นะ คุณถือว่ามีความโชคดี นะมีความโชคดีแล้วล่ะเขาจะเลี้ยงดูคุณอย่างดีนะครับ คือไม่ใช่ประเภทผู้ชายสืบพันธุ์แล้วทิ้งหรือปล่อยน้ำเชื้อแล้วทิ้งไปนะครับ รับรองได้นะถ้าคุณเห็นมือแบบนี้ลักษณะเส้น หัวใจที่มียาวนะครับ ยาวแล้วก็เส้นสมองก็ยาวอย่างนี้นะเนินต่างๆถือว่าเต็มนิ้วเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมทั้งมือซ้ายมือขวานะครับจึงไม่ใช่ผู้ชายวอกแวกนะครับ ทำงานเก่งเน้นฐานะความมั่นคงมีความซื่อตรงและครอบครัวแบบนี้คุณไม่เอาผู้ชายแบบนี้แล้วคุณจะไปเอาผู้ชายแบบไหนนะครับ แล้วด้านหน้าที่การงานล่ะทีนี้ถ้าดูพูดถึงด้านหน้าที่การงานนะ ดูจากเส้นอาทิตย์ค่อนข้างจะยาวชัดเจน เนินกว้างอย่างนี้นะครับเส้นสมองแบบนี้ และมันมีเส้นบอกว่ามีตำแหน่งที่สูงนี่นะ เนี่ยตำแหน่งสูงนะคนแบบนี้ถึงบอกว่าจริงจังเอาการเอางานมีเป้าหมายคือการสร้างฐานะไง ข้อเสียก็คืออาจจะมีบ้างมีเวลาให้กันน้อยบ้างนะครับแต่ว่าเพราะว่ามันทำงานเพราะว่าทำแต่งานนะ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะว่าเขาจะหาคนที่มาเป็นคู่เป็นแฟนในลักษณะ มีแนวอุดมคติมีแนวความคิดที่มันใกล้เคียงกันเหมือนกันไม่ห่างกันมากการศึกษาอะไรต่างๆก็จะอยู่แนวระดับใกล้ๆกันด้วยเหมือนกันนะครับ มือแบบนี้จะมีลูกมาเยอะอย่างมากก็3แต่ดูแล้วไม่น่าจะเกิน2คนนะครับ และคนแรกก็มักจะเป็นลูกชายด้วยนะครับสรุปนะครับสรุปว่า มือลักษณะดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะ เป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบมีการงานที่ดีทำ นะถ้าคุณจะเอาเป็นคู่เป็นลูกเป็นผัวเป็นเมีย <laughs> ก็ เลือกได้ไม่ผิดหวังนะครับเพราะมันหายากหน่อยนะ มันหายากหน่อย ใครอยากได้แฟนรวยฉันนะสิฉันนะสิขอให้ทุกคนโชคดีได้แฟนรวยนะครับ